ผมบอกพี่วูดดี้เลยผมเนี่ยอยากรวยตั้งแต่เด็กเลย นะผมแล้วผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะคือถ้าไม่โกหกตัวเองอะอยากรวยทุกคน
ครับ
พี่วูดดี้ว่าคนติดพนันเลิกยากนะ
พี่ว่าที่สุด
มันช่วงนั้นเนี่ยเหมือนมัวเมาเลยนะพี่
อืม
มันเป็นออนไลน์ใช่ไหมบอลเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
นั่งเฝ้าหน้าจอผมนะไม่ได้หลับไม่เคยหลับเต็มอิ่มสักคืน
มันเหมือนเป็นการเสพติดนะ
เสพติด โรคที่คนไทยป่วยมากที่สุดพี่วูดดี้คิดว่าโรคอะไร
โรคนี้สิ
โรคซับจาง
โรคซับจางอ่าเป็นกันเยอะ
ครับ มันคือโรคเนี้ย
จากคนที่ติดพนัน ติดลบชีวิต ทำงานหาเช้ากินค่ำมันไม่ไปไหนสตั๊กอ่ะไม่ใช่แค่ติดพนันนะชีวิตติดอยู่กับที่อ่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันนี้มีร้อยล้าน มัน เกิดอะไรขึ้น